สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tutor murse อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนเรื่องของการคำนวณน้ำเกลือ แล้วก็คำนวณยานิดหน่อยนะครับ เป็น ep ที่สอง ep แรกเนี่ยพี่ได้ทำไปแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวพี่แปะลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะ อันนั้นน่ะก็จะเป็นการสอนเกี่ยวกับเอ่อสองสูตรหลักนะครับเป็นเป็นเอ่อ cc per hour กับสูตร drop per min นะครับ ทีเนี้ยพี่จะมาลงรายละเอียดใน ep สอง ก็คือว่ามันจะมีเรื่องของสูตรลัดนะครับ ว่าถ้าสมมุติเราหยิบเซต IV ในห้องผู้ป่วยเนี่ยได้เป็นเซต ยี่สิบ drop ต่อนาที เซต สิบห้า drop ต่อนาทีเนี่ยเรามีสูตรลัดยังไงบ้างที่ทำให้การคำนวณของเราเนี่ยมันสั้นลงนะครับ แล้วก็โจทย์ทั้งหมดที่พี่ได้เอามาในวันนี้มีทั้งหมด ห้า ข้อนะครับ เป็นโจทย์ที่พี่คิดขึ้นมาเอง จากการที่พี่ไปฝึกบนวอร์ดตอนพี่อยู่ปีสี่เทอมสองนะครับ คือมหาวิทยาลัยพี่อะตอนเราอยู่ปีสี่เทอมสองอะเขาจะให้เราขึ้นวอร์ด เป็นวอร์ดเสรีนะครับ เป็นเวลา หนึ่ง เดือน พี่อะก็เลือกวอร์ดห้องฉุกเฉินไป แล้วก็เอาโจทย์เนี่ยมาทำเป็นของจริงให้เราดูกันนะครับ ว่าถ้าเราไปอยู่ในสถานการณ์จริงบนวอร์ดเนี่ย เราจะเจอการคำนวณยาแบบไหนบ้างนะครับ คือโจทย์เนี่ยน้องไม่ต้องกังวลนะ คือพี่เนี่ยเอามาเหมือนของจริงเลย เหมือนกับเวลาเราสอบปลายภาคกลางภาคเลยแบบนี้ครับ อ้างอิงจากของมหาวิทยาลัยพี่เอง พี่จะอธิบายหมดเลยนะครับว่าบรรทัดนี้หมายความว่ายังไง คำนี้แปลว่าอะไร อะไรอย่างเงี้ย คือเอาให้มันให้มันจบไปเลยครับ ประมาณจากในคลิปเนี้ยเนาะ ให้มันได้ความรู้แบบค่อนข้างครอบคลุม เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะมีประโยชน์มากกับน้องๆที่กำลังจะไปขึ้นฝึก หรือบางทีอาจจะแบบเผลอไปเจอในข้อสอบกลางภาคปลายภาคด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือมันก็เป็นไปได้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค มาเริ่มกันที่ข้อหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่งนะ เดี๋ยวเราอ่านโจทย์ไปก่อน แบบผ่านๆก่อนนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าอะไรมันคือยังไงบ้างเนาะ อ่ะ เขาบอกว่าไง ผู้ป่วยเพศชาย หกสิบห้า ปีนะครับ มาโรงพยาบาลวันนี้ตอน สามทุ่มสี่สิบหก ให้ประวัติว่าถ่ายเหลวมีกลิ่นเหม็นแต่ไม่มีมูกเลือดมา สาม วัน มีอาเจียนเมื่อวาน สอง ครั้ง อ่อนเพลียมากขึ้น เบื่ออาหาร พยาบาลแผนกฉุกเฉินตรวจ vital sign นะครับ ได้ body temp สามสิบหกจุดเจ็ด heart rate หนึ่งร้อยสิบหก อาร์ อาร์ สิบแปด บี พี หนึ่งร้อยหก เจ็ดสิบสอง ผิวหนังแห้งเล็กน้อย เบ้าตาไม่ลึกโบนะครับ capillary refill สอง วินาที ปวดเกร็งช่องท้อง pain score หก แพทย์วินิจฉัยว่ามีภาวะ food poisoning และ order เป็น loading ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ normal saline พัน cc vein rate ห้าร้อย cc per hour นะครับ แล้วก็มี oral โอ อาร์ เอส นะครับ ยา Buscopan สี่สิบ มิลลิกรัม stat นะครับ ข้อแรกเขาบอกว่าหากห้องฉุกเฉินมีชุดสารน้ำ IV set ชนิด macro drop ก็คือ สิบห้า drop ต่อนาทีเนี่ย เราต้องปรับหยดใน สิบห้า วินาทีเนี่ยทั้งหมดกี่หยด อ่า มันจะมีการคำนวณ สอง วิธีนะครับ ก็คือวิธีตรงกับวิธีลัด ซึ่งไม่ได้ต่างกันมาก แต่เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันทีหลัง กลับมาดูที่ตัวโจทย์ก่อนนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ basic และเตรียมตัวเนาะใครที่รู้ไปแล้วเนี่ยก็ลองกกเพิ่มดูได้นะครับ ไม่เป็นไรอ่ะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ เราค่อยๆไปกันทีละคนเอ้ยทีละบรรทัดเนาะอ่ะเขาบอกว่าผู้ป่วยเพศชายนะครับ อายุ หกสิบห้า ปี ก็แก่แล้วเนาะเป็นผู้สูงอายุนะครับอ่ะแล้วก็ขอบอกนิดนึงเดี๋ยว คือพี่อ่ะจะใช้คำพูดแบบง่ายๆนะ แบบบ้านๆคุยกันเข้าใจพี่น้องนะครับ มันจะได้ไม่แบบดูเป็นทางการและเครียดมากเกินไปอ่ะเนาะอ่ะเอาใหม่ ผู้ป่วยเพศชายนะครับ หกสิบห้า ปี อันนี้คนแก่ละมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไปคือผู้สูงอายุเนาะ แล้วก็ญาติเนี่ยเป็นคนนำส่งโรงพยาบาลวันนี้เลยตอน สามทุ่มสี่สิบหก นะครับ เดาว่าน่าจะมาส่งที่ห้องฉุกเฉินนะ เออเนี่ยแหละ เพราะว่าแผนกห้องฉุกเฉินเนาะ ส่งตอน สามทุ่มสี่สิบหก นาทีเนาะ ไอ้ให้ประวัติเนี่ยก็คือญาตินั่นแหละเป็นคนให้ประวัติบอกว่าเขาเนี่ยมีถ่ายเหลว มีกลิ่นเหม็น แต่ว่าไม่มีมูกเลือดมา สาม วันนะครับ แล้วก็มีอาเจียนมาเมื่อวานด้วย สอง ครั้งเนาะ อ่อนเพลียมากขึ้น เบื่ออาหารนะครับ อ่ะไออ่อนเพลียมากขึ้นอ่ะ คือมันน่าจะเกิดจากการที่คนไข้เขาเสียน้ำไง คือมันถ่ายเหลวเยอะ แล้วก็อาเจียนด้วยเยอะเนาะ เขาอ้วกด้วยถ่ายเหลวด้วยอย่างเงี้ย คือมันสูญเสียน้ำอะไรอย่างเงี้ย เออ เขาก็เลยอ่อนเพลียนะครับ แล้วก็มีการเบื่ออาหารมากขึ้น พยาบาลห้องฉุกเฉินเนี่ย ตรวจ V slash S ตัวนี้นะครับ มันก็คือ vital sign เนาะ อ่ะ vital sign นะครับ เดี๋ยวเราจะแบบเอ้ย vital sign แปลว่าอะไรวะ อะไรเงี้ย เห็นพูดบ่อยจัง vital เนี่ย ภาษาอังกฤษมันแปลเป็นภาษาไทยแปลว่าสำคัญถูกไหมครับ sign เนี่ยก็คือสัญลักษณ์ หรือว่าลักษณะอาการต่างๆ ใช่ไหม vital sign ก็คืออาการหรือสัญลักษณ์ที่สำคัญนะครับ อ่า vital sign เนี่ยก็คือ body temp นะครับ body temperature นะครับ ได้เป็น สามสิบหกจุดเจ็ด ซึ่ง สามสิบหกจุดเจ็ด เนี่ยถือว่ายังไม่มีไข้นะ อืม แล้วก็ heart rate นะครับ ได้เป็นอ่าอัตราการเต้นของหัวใจเนาะ ได้เป็น หนึ่งร้อยสิบหก ครั้งต่อนาที rate ปกติเนี่ยจะอยู่ที่อ่าหกสิบถึงหนึ่งร้อย นะครับ แสดงว่าขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยสิบหก เนี่ย คือหัวใจค่อนข้างเต้นเร็ว เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังนะครับ ว่าทำไมคนไข้พวกนี้ถึงหัวใจเต้นเร็วนะ แล้วก็ อาร์ อาร์ เนี่ย สิบแปด หายใจเนี่ยยังปกตินะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ อ่า มันแล้วแต่ range ของแต่ละที่เนาะ บางที่ก็เป็น สิบสี่ถึงยี่สิบ บางที่ สิบหกถึงยี่สิบ นะครับ บางที่ สิบแปดถึงยี่สิบ หรือบางที่เนี่ยอาจจะถึง สิบสองถึงยี่สิบ เลยก็ได้ มันแล้วแต่ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคือไม่ควรต่ำกว่า สิบสอง และไม่ควรมากกว่า ยี่สิบ คนนี้หายใจยังปกติดีนะครับ blood pressure เนี่ย หนึ่งร้อย กับ เจ็ดสิบสอง เนี่ย อันเนี้ย อืม มันคือมิลลิเมตรประหลอดนะครับ เอช จี นี่คือมาจากคำว่า mercury นะ แปลว่าประหลอด มันเป็นหน่วยเนาะ บี พี ที่ปกติเนี่ยครับ ก็จะเป็น หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ หกสิบ ถึง เก้าสิบ นะครับ ก็คือยังอยู่ในช่วงที่แบบรับได้นะครับ โอเค แต่ว่าถ้าเรามองถึงความเป็นจริงเนี่ย มัน มันดูแบบเข้าใกล้ช่วงที่จะต่ำแล้วอะ อันเนี้ยก็เลยมองว่าคล้ายๆแบบ บี พี drop นิดนึงเนาะ อ่า แล้วก็ผิวหนังแห้งเล็กน้อยนะครับ เบ้าตาไม่ลึกโบ capillary refill สอง วินาที ปวดเกร็งในช่องท้องด้วย อ่า เรากลับมาดูกันที่ vital sign ก่อนนะครับ อันนี้ไข้เนี่ยไม่มีอะไรปกติ heart rate เต้นเร็ว แล้วก็ บี พี drop เนี่ยมันเกิดจากการที่ หนึ่ง เนาะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง เพราะว่าบางทีน่ะ อาจารย์เขาถามเราบนวอร์ดได้ครับ น้องต้องเข้าใจว่าทำไมคนไข้เคสพวกเนี้ยมันถึงสัญญาณชีพมันถึงเป็นแบบเนี้ย อืม เอาง่ายๆนะเด็กๆ ก็คือว่าเวลาที่ร่างกายของเราเนี่ยมันมีหัวใจใช่ไหม แล้วมันก็มีหลอดเลือดแบบไปตามทั่วร่างกายเลยอะ แล้วในหัวใจในหลอดเลือดพวกเนี้ยมันมีน้ำนะครับ มันมีน้ำอยู่ มันมีเลือดนะ พอแบบเราสูญเสียมันอะผ่านทางอ้วก ผ่านทางปัสสาวะ แล้วก็เอ่อผ่านทางถ่ายเหลวอย่างเงี้ย มันทำให้ระดับน้ำในหลอดเลือดเนี่ยมันลดลง ถูกไหมครับ พอน้ำในหลอดเลือดมันลดลงเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าทำให้แรงดันในหลอดเลือดเนี่ยมันลดลงไปด้วย พอแรงดันในหลอดเลือดมันลดลงเนี่ย คนไข้ก็เลยมาด้วยความดันเนี่ยค่อนข้างที่ต่ำลง ความดันคือความดันในหลอดเลือดนะครับ อ่า มันเหมือนมันไม่ค่อยมีอะไรในหลอดเลือดอะ หลอดเลือดมันดูฟีบลงอะ เพราะคุณสูญเสียน้ำออกมา มันก็เลยทำให้คนไข้เนี่ย บี พี drop อ่า แล้วรู้ป่ะ พอ บี พี drop เกิดอะไรขึ้น บี พี drop มันคือการที่ร่างกายของเราครับน้อง อ่ะ สมมุติอันนี้หัวใจใช่ป่ะ แล้วอันเนี้ยไปที่ target organ ก็คืออวัยวะเป้าหมาย ก็คือทั่วร่างกายนั่นแหละ หัวใจเนี่ยมันก็ต้องสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกายถูกไหมครับ แต่ทีเนี้ยพอมัน drop อะ ความดันมัน drop ลง drop ลง drop ลงอะ หมายความว่าไง หมายความว่า volume ในเลือดอะมันลดลงไปเยอะมาก หัวใจเนี่ยมันก็เลย เฮ้ย ทำไงดีวะ ให้เลือดไปเลี้ยงร่างกายให้พอขึ้นอะ หัวใจมันก็เลยต้องบีบตัวไง แบบปั๊ม ปั๊ม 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 เต้น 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 เพื่อปั๊มเลือดอะไปเลี้ยงทั่วร่างกายใหม่ เออ มันเป็นเขาเรียกเป็น เป็น phase ของการ compensation อะ คือร่างกายของเรามันต้องชดเชยนะครับ พอเลือดไปเลี้ยงร่างกายไม่ค่อยพอเนี่ย หัวใจก็ต้องบีบตัวทำงานหนักขึ้น คนไข้ก็มาเลยที่ heart rate หนึ่งร้อยสิบหก นะครับ คือเลย range หกสิบถึงหนึ่งร้อย ขึ้นไปถูกไหม อ่า นี่พอเข้าใจนะ ทีนี้ อ่า สูญเสียน้ำแน่นอนผิวก็ต้องแห้งป่ะ แต่เบ้าตาไม่ลึกโบเนี่ย คือโจทย์ตรงนี้กำลังจะพยายามสื่อว่าระดับของการสูญเสียน้ำของคนไข้รายนี้ยังอยู่ในระดับของ mild ถึง moderate นะครับ ก็คือ อ่า รุนแรงน้อยจนถึงปานกลางเนาะ ไม่ถึงขั้นรุนแรงมากที่เป็นแบบซีเวียที่ตาลึกโบอะ อย่างนั้นคือแบบสูญเสียน้ำเยอะมากแล้วนะครับ แล้วก็ capillary refill เนี่ย สอง วินาที capillary refill นะครับ ค่าปกติจะไม่เกิน สาม วินาทีนะครับ capillary refill คืออะไร อ่า น้องๆ ลองทำตามพี่นะ เอาเล็บตัวเองขึ้นมานะครับ แล้วเห็นป่ะเล็บเราเป็นสีชมพูเนาะ พอเราเอานิ้วจิกลงไปที่ตรงหน้าเล็บอะ มันจะกลายเป็นสีขาวใช่ป่ะ แล้วพอเราปล่อยอะ แล้วกลับมาเป็นสีชมพูเหมือนเดิมอะ การที่มันกลับจากสีขาวเป็นสีชมพูเนี่ย ก็คือ เลือดน่ะกลับมาเลี้ยงตรงบริเวณนั้นที่เป็นเส้นเลือดฝอยหรือ capillary นะครับคำว่า refill มันเหมือนเราไปกิน เค เอฟ ซี อะ refill เป๊ปซี่แก้วหนึ่งคือเป็นการเติมเต็มกลับมาเป็นแบบ return reverse กลับมาอะไรอย่างเงี้ย capillary refill เนี่ยถ้าสมมุติ สอง วินาทีหรือไม่เกิน สาม วิเนี่ยแสดงว่า ในเรื่องของ blood circulation ของคนไข้เนี่ย ยังโอเคยังรับได้นะครับแต่ถ้ามันมากกว่า สาม วินาทีเนี่ยแปลว่าโอ้โหหัวใจก็สูบฉีดเลือดมาเลี้ยงให้ไม่ไม่ไม่ไหวแล้วอะ่ะมันก็เลยฟื้นฟูแบบ capillary refill ก็เลยมากกว่า สาม วินาทีขึ้นไปนะครับโอเคปวดเกร็งในช่องท้องก็ ไม่มีอะไรหรอกคืออ้วกเยอะไงถ่ายเบ่งถ่ายเยอะนะแล้วก็อาจจะมีการติดเชื้อแบคทีเรียในกระเพาะอาหารหรือทางเดินอาหารด้วยมันก็เลยทำให้เกิดการปวดบวมอักเสบนะครับ pain score คือระดับความปวดนะ pain score เนี่ยอันเนี้ยสำคัญมากนะของพยาบาลนะครับ pain score พี่จะอธิบายให้ฟัง คือ pain score เนี่ยเราจะเขียนในออเดอร์สั้นๆว่า พี เอส นะครับ มันจะมีระดับของมันเนาะศูนย์ถึงสาม แล้วก็สี่ถึงหกนะครับเจ็ดถึงสิบ นะ พวกนี้เราจะเป็นอ่าถ้าศูนย์ถึงสามเนี่ยจะเป็นระดับ mild นะครับสี่ถึงหกจะเป็น moderate นะครับแล้วก็เจ็ดถึงสิบเนี่ยจะเป็น severe นะครับบางคนใช้แปดถึงสิบนะมันมันแล้วแต่ที่อะน้องแล้วก็แล้วแต่อาการของคนไข้ด้วย เนาะว่าอาการของเขามันเป็นยังไงบ้างมันมัน severe จริงป่ะมันปวดจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่นะพวกปวดเจ็ดถึงสิบเนี่ยคือเป็นพวกที่คุยไม่ค่อยรู้เรื่องละคือปวดมากจนแบบสติไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยอ่ะคือไปนู่นแล้วดาวอังคารนะครับก็เลยเหมาะที่จะต้องให้ยาแก้ปวดนะแต่พวก pain score แบบ moderate เนี่ยสี่ถึงหกนะอันนี้คือยังรู้เรื่องเนาะบรรเทาความปวดด้วยอย่างอื่นได้นะเบี่ยงเบนความสนใจหรือแบบ ให้เล่นโทรศัพท์พูดคุยอย่างเงี้ยได้อยู่นะ แล้วก็แบบเปลี่ยนท่าจัดท่าอย่างเงี้ยให้ลดการหดเกร็งช่องท้องอะได้อยู่ศูนย์ถึงสามนี่คือแบบ คือปวดแบบปกติเหมือนเราปวดหัวปวดท้องนิดหน่อยอะไรเงี้ยคือไม่มีอะไรอะไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวก็หายไปเองเนาะแต่เจ็ดถึงสิบพวกนี้คืออันตรายนะคนไข้แบบซีเวียนะมันจะต้องให้ยาเพราะฉะนั้นในเคสเนี้ยนะครับ pain score อยู่แค่หกเนาะหมอบางคนเขาก็มองว่าเฮ้ยหกคะแนนเอายาแก้ปวดไปเลยก็ได้ไม่เป็นไรอีกอย่างก็คือคนไข้เนี่ย ดูทรงแล้วน่าจะกินยาทางปากยากแล้วอะเพราะว่าแบบ ยังไงดีอะปวดท้องอะแล้วก็อ้วกด้วยอะหมอเขาก็เลย diag ว่าคนนี้เป็น food poisoning ก็คืออาหารเป็นพิษหมอเขาก็เลยให้ loading เป็นสารน้ำนะพันซีซีเลยนะครับ normal saline normal saline เนี่ยมันเป็นสารน้ำที่เป็น isotonic ก็คือมีความเข้มข้นแบบเดียวกับเลือดก็คือให้ไปแล้วไม่ค่อยมีผลในการแย่งดึงไอออนอะไรเท่าไหร่นะครับให้ไปทดทดแทนปริมาณเลือดหรือสารน้ำที่สูญเสียมากับการถ่ายหรืออาเจียนพวกนี้เนาะก็คือค่อนข้างปลอดภัยนะครับให้ไปให้ไปเลย rate ห้าร้อยนะครับแล้วก็ให้เป็น oral โอ อาร์ เอส นะครับ โอ อาร์ เอส นะครับย่อมาจากว่า oral rehydration แล้วก็ salt นะครับ ก็คือเกลือที่ใช้ในการ ทดแทน การสูญเสียน้ำทางปากนะครับ oral rehydration salt นะครับ แล้วก็ Buscopan หรือว่า Buscopan นะครับ แล้วแต่จะอ่าน สี่สิบ มิลลิกรัม vein นะครับ ไอ้ V กลมอย่างเงี้ยมันมาจากคำว่า vein เนาะ ก็คือให้ทางเส้นเลือดดำ แต่ขี้เกียจเขียนไง ก็เลยอย่างเงี้ย เข้าใจง่ายกว่าเนาะ บางทีมันอยู่ในห้องฉุกเฉินมันเร่งรีบอะ มันแบบอย่างเงี้ย บางทีโอ้ยเดี๋ยวน้องไปเจอลายมือหมอนะ บางทีแบบ เนี่ย รู้ละ vein อย่างเงี้ย รู้ละ vein มีจริงๆนะ อ่า แล้วคำว่า stat เนี่ย stat ก็คือแปลว่าให้เลยทันที ตอนนั้นที่ตรวจเจอคือให้เลยเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ now นะครับ ประมาณนี้ เรามาดูกันนะครับว่าข้อหนึ่งเนี่ยยังไง เขาบอกว่าหากห้องฉุกเฉินนะมีชุดสารน้ำ ไอ วี set ชนิด macro drop สิบห้า drop ต่อนาที ต้องปรับกี่หยดใน สิบห้า วินาทีนะครับ มาเข้าใจกันก่อน ไอ วี set เนี่ยมันคือชุด ชุดตัวให้สารน้ำ คือ คือเราอ่ะจะมีน้ำขวดน้ำเกลือแบบนี้น้อง อืม ขวดน้ำเกลือแล้วก็แปะฉลากเนี่ย normal saline หรือว่าอะไรเยอะหลายสูตร แล้วมันจะมีตัวเซต ไอ วี เซต ไอ วี มันจะเป็นเหมือนกระเป๋าอย่างเงี้ยครับน้อง เป็นกระเป๋าแล้วก็มีจุกตรงนี้ แล้วก็มีสายน้ำเกลือเนี่ยยาวมากเลย แล้วก็มีตัวปรับ rate อยู่ตรงนี้ มันจะเป็นเหมือน clamp อะอย่างเงี้ย เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเพื่อให้เราแบบบีบสายน้ำเกลือให้มันได้หยดตามที่เราต้องการเนาะ หยดตามที่เราต้องการก็คือเราจะดูจากตรงนี้เห็นหยดตรงนี้ปะเออ พอเราเอาตรงนี้ไปเสียบอย่างเงี้ยปุ๊บอะจริงๆเอาคือเอาตรงนี้เลยนะ เสียบเข้าไปในน้ำเกลือเลยนะ แล้วเราก็แบบบีบให้มันได้กระเปาะหนึ่งในสามเนาะ บีบน้ำลงมาอย่างเงี้ย แล้วก็ดูหยดตรงเนี้ย เนี่ยแหละ เขาจะถามว่าไอ้หยดตรงเนี้ย ถ้าใช้เซตสิบห้า drop ต่อนาทีอันเนี้ย แล้วในสิบห้าวินาทีอะเราต้องให้มันหยดเท่าไหร่ เรามาดูสูตรปกติกันก่อน สิบห้า drop per min สูตร drop per min เท่ากับ cc per hour ที่เรารู้นะครับ คูณกับเซต ไอ วี นะครับ หารด้วย หกสิบ มันก็คือ cc per hour คนนี้เท่าไหร่ คือ ห้าร้อย ป่ะ แล้วก็คูณกับเซต ไอ วี คือ สิบห้า ใช่ไหม หารด้วย หกสิบ ตัดตัด สี่ ห้าร้อย หารสี่ได้เท่าไหร่ เร็วๆในใจ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนาะ มันได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หยดต่อนาที เห็นไหมมันก็เอามาเขียนแทนตรงนี้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า drop ต่อนาทีนะครับ คือหมายถึงว่าใน หนึ่ง นาทีเนี่ย จะมีหยดอยู่ในกระเป๋าเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หยด แต่ว่าเราต้องการใน สิบห้า วินาที เพราะในห้องฉุกเฉินคือแบบ โห มายืนรอ หนึ่ง นาทีแบบ ขอโทษนะแม่งกว่าจะเสร็จอะไรอย่างเงี้ย คือเอา สิบห้า วินาทีไปเลยละกัน เราก็เอา หกสิบ วินาทีหาร สี่ ไปเลยดีไหม ดูแค่ สิบห้า วินาทีก็เหมือนกันอะพอกัน มันก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า drop ต่อ หกสิบ วินาทีนะครับ แล้วถ้า สิบห้า วินาทีอะตรงเนี้ยคือเท่าไหร่ เทียบบัญญัติไตรยางศ์ง่ายๆครับเนาะ หกสิบ วิ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วถ้า สิบห้า วิได้เท่าไหร่ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณ สิบห้า หาร หกสิบ สิบห้า หนึ่ง สิบห้า สิบห้า สี่ ได้ประมาณเท่าไหร่ สามสิบ เนาะ สามสิบ อืม ได้ประมาณ สามสิบเอ็ด นิดหน่อย ก็ประมาณ สามสิบ หยดต่อ สิบห้า วินาทีนะครับ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย สามสิบ drop ต่อ สิบห้า วินาทีนะครับ เห็นไหม มันง่ายมากนะครับ ตอบข้อนี้เลย ทีนี้มาดูสูตรลัด แทนที่เราจะเอามานั่ง cc per hour คูณ สิบห้า หาร หกสิบ เนี่ย โอ้ย ทำทำไมวะ อย่างเงี้ย เสียเวลา ถูกไหม น้อง สิบห้า ส่วน หกสิบ คือเท่าไหร่ครับ มันคือ หนึ่งส่วนสี่ ถูกปะ เออ ถ้าสมมุติว่าเรามีเซตสิบห้า drop อยู่ในมืออย่างเงี้ย เลขที่น้องต้องมีอยู่ในหัวเลยคือ หนึ่งส่วนสี่ คิดง่ายไปกว่านั้นอีก หนึ่งส่วนสี่ อะไรวะ เอาง่ายๆนะ เอา cc per hour หาร สี่ ครับ จบ มันคือ ห้าร้อย ส่วน สี่ คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ป่ะ อ่า แล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ต่อ หกสิบ วิป่ะ แต่ต้องการ สิบห้า ป่ะ ก็หาร สี่ อีกรอบนึงนะ สามสิบเอ็ด สามสิบ ป่ะ เห็นไหม จบละ ง่ายมากนะครับ คือคิดแบบนี้เลย อีก Macro Drop เนี่ย Macro Drop Set ไอ วี เนี่ย มันจะมีเซตสิบห้า และนะครับ และนะ ยี่สิบ drop ต่อนาทีนะ เฮ้ย ถ้าสมมติเปลี่ยนตรงนี้เป็น ยี่สิบอะทำไง ยี่สิบ มันก็คือส่วนนี้ปะ cc per hour ปะ มันก็คือ หนึ่งส่วนสาม ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าได้เซตยี่สิบเนี่ย น้องก็มี หนึ่งส่วนสาม อยู่ในหัว อ่ะ มาดูข้อที่สอง ข้อที่สอง คือ คือโจทย์สถานการณ์เดิมนะครับ เขาบอกว่าผู้ป่วยเนี่ยได้รับสารน้ำทางหลอดเลือดดำเวลา สี่ทุ่มสองนาที แพทย์ให้ observe นะครับ อาการจนครบโดสของสารน้ำ สารน้ำจะหมดตอนไหน อ่า observe เนี่ย ทางการแพทย์เนี่ย เราจะแบบคือโซน observe โซน observe ฝาก observe หน่อย คือแบบฝากสังเกตหน่อยอะ ฝากดูหน่อย เราจะเรียกว่า observe นะครับ ก็ครบโดสของสารน้ำก็คือหมดขวดนั่นแหละ สารน้ำหมดขวดกี่โมง อันนี้ง่ายมากครับ น้องกลับไปดูที่โจทย์ โจทย์ว่าไงนะ normal saline ขวดพันใช่ปะ rate ห้าร้อย อืม ตามสูตรของเราคืออะไรนะครับ cc per hour เท่ากับปริมาณสารน้ำทั้งหมดที่ใช้ ปริมาณสารน้ำทั้งหมดที่ใช้เป็น เอ็ม แอล หรือเป็น cc ใช่ไหม แล้วก็หารด้วยเวลาที่ใช้ในหน่วยของชั่วโมงนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ ห้าร้อย แทนสูตรเลย ห้าร้อย แล้วก็ขวดพันเนาะ แล้วก็ x ก็คือชั่วโมงที่เราหา สลับครับ x เท่ากับ หนึ่งพัน หาร ห้าร้อย ก็คือ สอง ชั่วโมง สารน้ำจะหมดใน สอง ชั่วโมง คนไข้เคสนี้มาตอนไหนนะ สามทุ่มสี่สิบหก ได้น้ำเกลือตอน สองทุ่มสองนาที บวก สอง ชั่วโมงก็เป็นเที่ยงคืน สอง นาที ที่น้ำเกลือจะหมดนะครับ ประมาณนี้ เที่ยงคืนก็ได้ บวกลบนิดหน่อยไม่ได้มีปัญหาอะไร ต่อไปข้อสามนะครับ พยาบาลต้องบริหารยาแก้ปวดเกร็งในช่องท้อง ตามข้อไหน ถ้าในวอร์ด อี อาร์ มี hyoscine butylbromide ยี่สิบ มิลลิกรัมต่อ เอ็ม แอล ชนิด injection นะครับ ไอ้ ไอ เอ็น เจ เนี่ยจำไหมมันมาจากคำว่า injection นะครับ แปลว่าการฉีดยา ทีนี้ hyoscine butylbromide น้องต้องรู้ว่า hyoscine คืออะไรตัวหลังไม่ต้องไปจำหรอก จริงๆมันคือ Buscopan นั่นแหละครับน้อง เนาะ มันเป็นชื่อทางการค้า Buscopan อะตัวห้อยตัว R แบบนี้เนาะ แต่ชื่อทาง generic name ชื่อสามัญของเขาคือ hyoscine นะครับ ชื่อทางเภสัช อืม น้องต้องรู้นะครับ ต้องรู้ เห็น Buscopan ต้องรู้ว่าเป็น hyoscine เห็น hyoscine ต้องรู้เป็น Buscopan ในออเดอร์เขาสั่งว่าอะไรครับ ในโจทย์ย้อนกลับไปดูนะ Buscopan นะ สี่สิบ มิลลิกรัม when stat นะครับ หมอเขาออเดอร์ สี่สิบ มิลลิกรัมอะครับน้อง แต่ว่า amp ยาใน อี อาร์ ของเราอะขวดหนึ่งอะมันมี หนึ่ง มิลลิลิตร เพราะฉะนั้นหมอสั่ง สี่สิบ คุณต้องได้ สี่สิบ มิลลิกรัม ก็ต้องเป็น สอง มิลลิลิตร ไหม พี่เลยใส่มาว่าใช้ยา สอง แอมป์นะครับ ทีเนี้ย อันเนี้ยแบบเราไม่รู้หรอกนะครับ เรื่องของ dilute หรือการเจือจางวิทอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราไม่รู้หรอก ตอนนั้นพี่ก็ไม่รู้จำไปนะครับ ว่า Buscopan เนี่ยเราไม่ dilute เราไม่ผสมอะไรทั้งนั้น เพราะฉะนั้นข้อไหนที่เป็น dilute with dilute with ตัดนะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง ในยามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม หนึ่ง มิลลิลิตร หมายความว่ายาแอมนี้เป็นยาน้ำป่ะครับ เนาะ มันเป็น ml อ่ะ ยาที่อยู่ในนี้คือน้ำ น้องหยิบขวดมาเป็นน้ำใสๆเลย เออ แล้วก็เอามาผสมกับ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ normal saline up to สิบ ก็คือผสมให้สุทธิแล้วใน syringe ของเราอะ syringe สิบ cc อะ มียาและน้ำเกลือตัวนี้รวมกันอยู่ทั้งหมด สิบ cc เพราะฉะนั้นเราต้องดูดน้ำเกลือออกมา แปด มิลลิลิตร นะครับ เพราะว่ายาเรามี สอง แอมป์เนาะ แอมป์ละ หนึ่ง cc นะครับ ก็รวมกันก็จะเป็น สิบ มิลลิลิตร พอดี แล้วก็ slowly push ก็คือเอาไปฉีดใส่เส้นเลือดคนไข้แบบช้าๆนะครับ push ยาช้าๆ ก็ก็ดูดีนะ แต่ว่าคือมันไม่ต้อง dilute ไง เออ ยา Buscopan ไม่ต้อง dilute ไง ข้อนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลย dilute up to ห้า ทำเพื่อ คือแบบ มันไม่ได้แตกต่างอะไรเลยอะนึกออกไหม แล้วก็ fast push ก็คือ push ยาไปเร็วๆ คนไข้จะได้หายปวดท้องเร็วๆ ยาจะได้ออกฤทธิ์เร็วขึ้น อันนี้ไม่ไม่ไม่มีไม่น่ามีในโลกนะครับ เพราะว่ายาจะ fast push เนี่ย มันขึ้นอยู่กับอายุของยา แบบค่าค่าเขาเรียกไงนะ ค่าครึ่งชีวิตของยา อย่างเช่นพวกยาอะดีโนซีนอย่างเงี้ย ต้องฉีดภายใน สาม วิอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้มันเป็นยาแบบแก้ปวดอะแก้ปวดเกร็งในช่องท้อง คือคุณไม่จำเป็นต้อง fast push อย่างนั้น ไม่ได้ทำให้ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาเลยเนาะ แล้วการ fast push เนี่ยอาจจะทำให้เจ็บด้วยอีกต่างหากนะครับ ทีนี้มาดูข้อนี้ dilute with sterile water นะครับ up to สิบ มิลลิลิตร slowly push ก็เหมือนข้อแรกปะ slowly push ดูดีนะ แต่ว่ายาตัวนี้ไม่ต้อง dilute ไง อันนี้พี่เน้นแล้วนะครับว่า hyoscine นะครับ หรือว่า Buscopan ไม่ต้อง dilute เพราะฉะนั้นถ้าไปขึ้นวอร์ดฉุกเฉิน ขึ้นวอร์ดอะไรก็ตาม แล้วเจอ Buscopan แล้ว dilute อะอย่าเอาไปฉีดคนไข้นะน้อง dilute เสร็จปุ๊บเฮ้ยผิด เฮ้ยเผลอ dilute ไปแล้วทำไงวะ เดินไปบอกอาจารย์เลยครับ ยอมโดนดุดีกว่า โอเค เพราะฉะนั้นข้อนี้คือเตรียมมาเลย สอง แอมป์ดูดใส่ syringe สาม cc เนาะ ต่อไปมาดูข้อที่ สี่ นะครับ อันนี้หมดโจทย์สถานการณ์ สาม ข้อข้างบนแล้วนะ มาดูข้อ สี่ เขาบอกว่า ผู้ป่วยเด็กอายุ เจ็ด ปี ได้รับสารน้ำชนิด ห้าเปอร์เซ็นต์ ดี เอ็น ส่วนสอง สองร้อยห้าสิบ cc นะครับ vein drip rate หกสิบ cc per hour ในวอร์ดมี iv set ชนิด micro drop พยาบาลควรปรับสารน้ำเท่าไหร่ในหน่วย drop ต่อนาที โอเค เจ็ด ขวบยังเด็กอยู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะจำไว้นะ เด็กที่แบบต่ำกว่าพวกวัยรุ่นลงไปอ่ะ ต่ำกว่าเอ่อ สิบห้า ปีอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่จะใช้พวกเป็น micro drop นะครับ micro drop ก็คือเป็นขนาดหยดที่เล็กมากๆ จำไว้เลยนะครับน้อง จำให้ขึ้นใจนะครับ จำนะ นี่พี่เน้นแล้วนะครับ <laughs> ไม่รู้จะเน้นยังไงแล้วนะ set ไอ วี นะครับ ที่เป็นชนิด micro drop นะครับ เห็นคำว่า micro drop ปุ๊บ น้องต้องรู้เลยว่ามันคือ set ไอ วี ที่มีขนาด หกสิบ drop ต่อนาทีนะครับ ง่ายๆครับน้อง drop ต่อนาทีสูตรว่าไงนะ cc per hour คูณ set ไอ วี หาร หกสิบ ใช่ป่ะ cc per hour คืออะไรครับข้อนี้ หกสิบ cc per hour อ่า คูณ set ไอ วี หกสิบ แล้วก็หารด้วย หกสิบ ใช่ปะ ตัดตัดเหลือ หกสิบ ตอบเลยครับ หกสิบ หยดต่อนาที ถามว่า micro drop มีสูตรลัดเหมือน macro drop สิบห้า อ่า เซต แล้วก็ ยี่สิบ เซตไหม ก็ หกสิบ ส่วน หกสิบ อะครับน้อง มันก็คือ หนึ่ง แค่นั้นเอง ก็คือเอา cc per hour มาคูณ หนึ่ง เลย แค่นั้น ข้อ ห้า นะครับ ข้อ ห้า เขาบอกว่าแพทย์เนี่ยมีการรักษาด้วยยาปฏิชีวนะ ceftriaxone สอง กรัมนะครับ vein drip in สามสิบ มิล dilute with ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ normal saline หนึ่งร้อย มิลลิลิตร การเตรียมยาและการคำนวณอัตราการหยดต่อนาทีข้อไหนถูกต้อง กำหนดให้ ceftriaxone หรือว่าชื่อทางการค้าคือ Ceftri นะครับ หนึ่ง vial มีขนาดยา หนึ่ง กรัม อ่ะน้องต้องเข้าใจนะครับ อ่ายาเนี่ย หนึ่ง กรัม ถ้าหน่วยเป็นกรัมนะ ไม่ใช่ เอ็ม แอล หมายความว่าข้างในมันเป็นผงเว้ย มันเป็นผงยา หนึ่ง หนึ่ง vial เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเราเรียกว่า vial หรือบางคนเรียกเวียนนะ แบบพวกรุ่นแบบสมัยก่อนนู้นนะครับ เขาจะเรียกเวียนนะ เดี๋ยวนี้เรียก vial ละหนึ่ง vial หรือหนึ่งเวียนเนี่ย มันมียา ceftriaxone เนี่ยหนึ่งกรัมเว้ย เป็นผงผงอืม หมอต้องการเท่าไหร่ครับ กลับไปดู หมอต้องการสองกรัม เพราะฉะนั้นคุณต้องเตรียมยาทั้งหมดสอง vial นะครับ เห็นไหมทุกข้อสอง vial หมดเลย อืม ทีนี้เอายาสอง vial มานะครับ ผสมกับ normal saline ขวดร้อย เราจะเรียกว่า piggyback เขาบอกว่า หนึ่งร้อย นะครับ แสดงว่าสุดท้ายแล้วผสมเสร็จอะในขวดน้ำเกลือเนี่ยยังต้องมีปริมาตรของของเหลวทั้งหมด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับวิธีการคำนวณเอา vial ยามา สอง อันนะครับ แต่ละ vial จะมียาอยู่ หนึ่ง กรัม เป็นผงแบบนี้ แล้วเราก็มี หนึ่งร้อยมิลลิลิตร Normal saline อยู่แบบนี้ขวดหนึ่ง syringe ที่เราใช้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น สิบ มิลลิลิตร clean นะ หลัก aseptic technique นะครับ ฉีกสำลีแอลกอฮอล์เนี่ย เช็ดตรงนี้ เช็ดตรงนี้ แล้วก็เช็ดตรงนี้ เราก็ใช้ syringe สิบเนี่ยครับ ดูดให้มันได้อากาศ เหมือนดูดอากาศเข้ามาก่อน สิบมิลลิลิตร แล้วก็ push เข้าไปใน piggyback เพื่อให้อากาศมันเข้าไปแทนที่ แล้วดูดน้ำเกลือออกมา สิบ แล้วก็มาแบ่งใส่อันเนี้ยเวียนละ ห้า แล้วก็เขย่าให้ยามันละลายอยู่ในขวดนั่นแหละ แล้วก็ push air กลับเข้าไป แล้วก็ดึงยากลับออกมา เดี๋ยวว่างๆจะทำคลิปผสมยาให้ดูนะครับ คือตรงเนี้ยพูดไปมันไม่ค่อยเห็นภาพ แต่ถ้าจากที่ฟังเนี่ย พอเราได้ยาทุกอย่างมาอยู่ในเข็มเนี่ย ผงพวกเนี้ยละลายมาอยู่ในขวดไอ syringe แล้วเนี่ย แล้วก็ push กลับเข้าไปใน normal saline แล้วก็เนี้ยไปต่อเข้าร่างกายคนไข้ ถามว่าในการผสมยาเนี่ย มีตรงไหนที่พี่พูดถึงการเอาน้ำเกลือทิ้งไปไหมครับ ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นข้อไหนที่เป็นดูดน้ำเกลือทิ้ง คือตัดทิ้งออกให้หมด คำตอบคือข้อนี้ แล้วถามว่า สองร้อย cc per hour มายังไง ตรงนี้เชื่อไหมเพื่อนๆของพี่หลายคนมีปัญหามาก เพราะว่าไงรู้ปะเราไปสับสนคำสั่งการรักษาตรงนี้ครับน้อง ปกติเราจะเจอ vein drip เป็นยังไง cc per hour คือ cc ต่อ หกสิบ มิล ถูกไหมครับ แล้วหมอเขาสั่งเป็น drip ให้หมดภายในครึ่งชั่วโมง มันก็คือ cc per hour ต่อ สามสิบ มิล แค่นั้นเอง อ่ะจำตรงนี้ไว้เนาะ เออ ก็คือต้องหมดในครึ่งชั่วโมง เรามาเข้าสูตรเดิมของเรา cc per hour เนี่ย มันคือปริมาณสารน้ำทั้งหมดที่ให้นะครับ พี่ขอเขียนเป็นปริมาณ all นะครับ ml แบบนี้ หารด้วยเวลาเป็นชั่วโมงถูกไหม ส่วนใหญ่จะใช้เป็น หนึ่ง ชั่วโมง ก็คือ หกสิบ นาทีนะครับ หกสิบ นาทีคือเลข หนึ่ง ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเราคิดว่า สามสิบ นาทีคือเท่าไหร่ มันคือ ศูนย์จุดห้า ชั่วโมงป่ะ เออ แล้ว ศูนย์จุดห้า คืออะไร มันคือ หนึ่งส่วนสอง ป่ะ อืม เพราะฉะนั้นอ่ะ มันก็คือการกลับเศษเป็นส่วนนะครับน้อง เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาบอกว่า cc per hour อันเนี้ยเท่ากับ หนึ่งร้อย หารด้วย สามสิบ นาที คือ ศูนย์จุดห้า ชั่วโมง มันก็คือ หนึ่งร้อย หารด้วย หนึ่งส่วนสอง กลับเศษเป็นส่วนครับ เป็น หนึ่งร้อย คูณ สองส่วนหนึ่ง คำตอบก็คือ สองร้อย แค่เนี้ย มันคือ rate สองร้อย ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ลองให้ทำ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ normal saline ขวดพันให้หมดในครึ่งชั่วโมง น้องคิดว่า rate ต้องเป็นเท่าไหร่ cc per hour เท่ากับปริมาณสารน้ำทั้งหมดที่ให้ ถูกปะหารด้วย ศูนย์จุดห้า ถูกไหม สามสิบ มิล มันคือ หนึ่งพัน หารด้วย หนึ่งส่วนสอง มันก็คือ สองพัน ป่ะ มันคือ rate สองพัน cc per hour นะครับ สองพัน cc per hour เอาอีก เอาอีกนะครับ โหลดสารน้ำไปเลย ห้าร้อย cc ในครึ่งชั่วโมง rate เท่าไหร่ ห้าร้อย หารด้วย ศูนย์จุดห้า ห้าร้อย หารด้วย หนึ่งส่วนสอง ห้าร้อย คูณ สอง หาร หนึ่ง พันป่ะ โอเค น้องพอเข้าใจกันนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบนี้ แล้วก็เอกสารประกอบการเรียนใส่ไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะครับ สามารถดาวน์โหลดแล้วก็ปริ้นออกไปทำได้เลยนะครับ ไม่มีลิขสิทธิ์อะไรทั้งนั้นนะครับ เอาไปทำได้เลย เพราะว่า ทำเพื่อให้เป็นประโยชน์กับเด็กๆทุกคนนะสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ไม่มีอะไรละ ก็ขอตัวไปก่อนนะก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ